มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงอร่อยจานเด็ดกับอร่อยดี สนับสนุนโดยหัวกะทิ 100%ตราอร่อยดีปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต อร่อยจานเด็ดกับอร่อยดีครับวันนี้เฮียสงแม่งหงครับอยู่ที่เดินนายถนนพระราม 9นะครับที่สถานที่แห่งนี้ครับอร่อยดีเขาบอกว่ามีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งครับชื่อว่าร้านอิ่มมีจะกินครับเขาบอกว่ามีเมนูหนึ่งซึ่งอร่อยดีบอกว่าเขาใช้วัตถุดิบของอร่อยดีมาปรุงเมนูเด็ดของเขาชื่อว่าเมนูพล่าหมูมะเขืออ่อนครับและที่ร้านแห่งนี้ครับเขาบอกว่าทุกวันนี้ใครที่ชอบทานขนมจีนจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่ครับเขาจะมีบุฟเฟ่ขนมจีน4ภาคเป็นสูตรโบราณราคาเพียงหัวละ89 บาทเท่านั้นเองอย่าช้าอยู่ใหญ่ครับตามเฮียซงเข้าไปค้นหาความอร่อยด้านในเลยครับ
กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว
วิธีการทำครับเขาใส่มะเขือนะครับแล้วก็เครื่องสมุนไพรไทยต่างๆนะครับลงไปคลุกกับน้ำพริกเผาปรุงรสให้อร่อยจากนั้นนะครับใส่กะทิ 100% ตราอร่อยดีตบท้ายด้วยหมูชิ้นลวกคลุกให้เข้ากันก็จะได้เมนูพล่าหมูมะเขืออ่อนของร้านอิ่มมีจะกินแล้วล่ะครับ
ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรา
รู้จักวิธีการปรุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแหมขอบอกว่าผมจะทนไม่ไหวแล้วล่ะครับเพราะว่าสีสันแล้วก็กลิ่นนี่หอมชวนให้รับประทานเสียเหลือเกินเรามาชิมกันเลยครับ
เร็วสิเร็ว เร็วสิเร็ว เร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน
อร่อยจานเด็ดขนาดนี้ครับกะทิ 100% ตราอร่อยดีขอมอบผลิตภัณฑ์และใบประกาศนียบัตรรับประกันความอร่อยไว้ให้กับทางร้านนะครับ ช่วงก๊วนชวนหิวสนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณภัตตาคารเล่งหงพระราม 2และสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 45 ปี ช่วงก๊วนชวนหิวครับวันนี้เฮียซองเล่งหงครับจัดเต็มครับจะพาท่านผู้ชมครับไปรู้จักกับร้านไอศครีมร้านหนึ่งครับซึ่งขอบอกว่าเท่ไม่มีใครเหมือนและเขาบอกว่า ไม่อยากจะเหมือนใครด้วยเพราะว่าเขาผลิตไอศครีมเองครับแต่ที่เท่กว่านั้นก็คือเขาไปศึกษาร่ำเรียนวิธีการผลิตไอศครีมโดยใช้ไนโตรเจนเหลวนะครับมาเป็นจุดหนึ่งในการขายไอศครีมของร้านเขาเท่ไหมครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เลยส่งน้องปิก๊วนชวนเที่ยวไปตามล่าหาความอร่อยว่าจะอร่อยแปลกเท่ขนาดไหนที่ร้านที่ชื่อว่า Milk Solid ไอศครีมครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน Milk Solid ครับโอ้โหซึ่งวันนี้ผมบอกกันเลยว่าคุณผู้ชมต้องดูให้ได้ครับเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขามีขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไอศครีมที่ไม่เหมือนใครครับเขาใช้ตัวไนโตรเจนเหลวครับคุณผู้ชมมาเป็นส่วนหนึ่งของการทำไอศครีมครับคุณผู้ชมงงใช่ไหมครับว่าเอ๊ะไนโตรเจนเนี่ยเอามาทานได้เหรอเดี๋ยวไปหาคำตอบกับผมได้เลยครับกับพี่โยข้างในครับตามมาเลยคุณผู้ชม
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบา นบรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรา กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว
คุณผู้ชมครับและแล้วเมนูแรกครับไอติมช็อกโกแลตก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมครับว่ารสชาติเนี่ยจะทีเด็ดไหมนี่โอ้โห เขาไม่ได้หวานจนเกินไปขั้นตอนการทำเนี่ยใช้ไนโตรเจนด้วยเหรอครับพี่
ไนโตรเจนเหลวเป็นตัวให้ความเย็นครับ เพราะไนโตรเจนเหลวมีอุณหภูมิ-196 ครับ ที่เราทำวิธีนี้เพราะว่ามันจะลบข้อด้อยของไอติมทุกอันในโลกนี้ที่เราทานมาตั้งแต่เด็กจนโตครับ
อืม อ๋อลบข้อได้ที่ว่า
ข้อด้อยมันคืออะไร โอเคครับ ก่อนจะเป็นไอติมมันจะไปอยู่ในรูปน้ำครับ
อืม
มันจะทำให้โมเลกุลน้ำข้างในของเหลวไม่ทันขยายตัวกลายเป็นน้ำแข็งแทรกอยู่ในเนื้อไอติมครับ
อ๋อหมายถึงว่าในเนื้อไอติมก็จะไม่ได้มีตัวน้ำแข็ง
น้ำแข็งแทรกอยู่ใช่ครับไม่ได้เป็นไอติมก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่เราทานมาได้เด็กจนโตเป็นคำว่าละเอียดครับแต่ด้วยวิธีนี้ใช้ลิควิดมันคือคำว่าเนียนครับ
อ๋อ อืม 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 อ๋อ
มันเป็นสองคำที่ไม่เหมือนกันครับ
เรียกได้ว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่เมนูเดียวที่เด็ดนะครับจะมีอีกอันหนึ่งก็คือ
Volcano Float ครับทำไอติมช็อกโกแลตนะครับส่วนผสมนะครับไอศครีมลงก่อนครับเท liquid nitrogen ใส่ลงไปนะครับแล้วก็จะเริ่มทำครับจริงๆแล้วพอเรามาสัมผัสกันเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณสัก30วินาทีมันจะเริ่มเป็นไอศครีมแล้วครับแต่เราอาจจะใช้เวลานานกว่านั้นนิดนึงสัก1นาทีเป็นเพราะว่าต้องให้บางส่วนที่แข็งกับส่วนไม่แข็งให้มันผสมจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ
เร็วไปด้วยกัน
สไปซ์สตรอเบอรี่
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของ
เป็น volcano ก็ตรงนี้เองใช่ไหมครับ
โอ้
แก้วนี้เลยครับ นี่
เดี๋ยวระวังนะครับ
โอ้
พอเราทานเทสไปซ์ลงไปให้หมดครับควันมันจะหมดพอดีแล้วก็
ครับผม อ๋อก็เทเข้าไป
ทานได้ครับ
โหแค่วิธีการทำก็ดึงดูดแล้วอะครับคุณผู้ชมครับทีเด็ดมาก
จิ้มให้มันเข้าหน่อยครับ
ๆบอกว่าเนื้อเขามันจะอย่างที่บอกเลยว่ามันจะเหนียวแล้วก็เข้มข้นให้ความสดชื่นเหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากครับอร่อยอะครับ
ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรา กินกับพวกเราทั่วไทย
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เห็นขั้นตอนการผลิตไอศครีมแล้วก็ float ไปแล้วนะครับผมจะมาถามพี่โยก่อนเลยถึงแรงบันดาลใจในการคิดทำตัวไอศครีมและ float นี้ขึ้นมาครับพี่
ก็เป็นเพราะว่าเราได้อ่านงานวิจัยมาแล้วเนี่ยงานวิจัยเนี่ยเขาขาดส่วนที่ว่า มันประกอบกันเป็น2ส่วนนะครับคืออันหนึ่งคือ liquid nitrogen วิธีการอันที่2คือสูตรสำหรับ liquid nitrogen มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความท้าทายว่าเราจะทำสูตรนี้ขึ้นมาให้สำเร็จได้หรือไม่
อืม
ครับแต่ว่าก็ใช้เวลาครับประมาณปีกว่าๆถึงจะสำเร็จครับ
อ๋อครับผม อืมพี่โยนี่เรียน food sci มาเหรอครับ
ผมเป็นเชฟครับเรียนจบทำอาหารนะคือเรียนทำอาหารมาจากหลายโรงเรียนนะครับแต่ที่เมืองนอกครับ
อ๋อ อืม ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องอาหารพอในระดับที่เรามีความรู้ในขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยทุกอย่างมันเป็นวิทยาศาสตร์ครับ
อืม
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของความรู้สึกทุกอย่างเกิดจากการคำนวณหมดครับ
อืม ไนโตรเจนเนี่ย จะมาทานได้เหรอครับ มันน่าจะใช้อยู่ในกลุ่มของอุตสาหกรรมต่างๆ
ไนโตรเจน liquid ไนโตรเจนทำจากอากาศที่เราหายใจครับ ในอากาศมีไนโตรเจน 72% มีใช่ครับ
ที่เราหายใจเข้าไป
มีออกซิเจน 28%เขาใช้อยู่ในอุตสาหกรรมอาหารแช่แข็ง อาหารแช่แข็งทุกอย่างในโลกนี้ใช้ liquid ไนโตรเจนพ่นให้แข็งครับ
อืม มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทานอาหารอยู่แล้ว
เป็นการ ถนอมอาหารอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็ทางพี่โยก็เลยนำมาทำมันเป็นไอติม
ใช่เพราะมันจะลบข้อด้อยครับ
หากคุณผู้ชมครับ เห็นร้าน Milk Solid นะครับ ที่ไหนเนี่ยอย่าลืมไปอุดหนุนกันให้ได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาของคนไทยเลยทีเดียว ถ้าคุณผู้ชมชอบเนี่ยตามไปอุดหนุนได้ที่ไหนได้บ้างครับพี่
ก็สาขาแรกนะครับที่เดอะปอร์ติโกถนนหลังสวนครับ
อืม
ชั้น2นะครับที่ปอร์ติโกนี้
ชั้น2นะครับ
แล้วก็ร้านที่2เนี่ยอยู่ที่พารากอนชั้น G นะครับ
ชั้น G ครับผม
แล้วก็ ร้านที่ 3ก็ที่เทอร์มินอล21ชั้นซูเปอร์มาร์เก็ตครับอาจจะชั้น B
เรียกได้ว่าคุณผู้ชมจะต้องเห็นขั้นตอนวิธีการทำที่ โอ้โห ควันพวยพุ่งออกมาชัดๆแน่นอนครับสำหรับร้าน Milk Solid ครับ ตามไปอุดหนุนกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่โยมากๆ ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครัั
บ
บ
ยอดไปเลย
ท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับกับก๊วนชวนเที่ยวสัปดาห์นี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมชมแล้วจะได้มีความสุขแล้วก็พร้อมกับความรู้ไปกับพวกเราด้วยนะครับเสียดายวันนี้เวลาหมดครับก่อนลาจากไปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยครับหัวกะทิ 100% ต้องตราอร่อยดีเท่านั้นนะครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้ท่านผู้ชมหาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านด้วยนะครับปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท62ครับภัตตาคารของครอบครัวผมเองซึ่งเปิดมากว่า50ปีแล้วนะครับโดยเฉพาะที่สุขุมวิท62ครับตอนนี้เฮียซงเล่งหงจัดเทศกาลสำหรับใครที่หลงไหลในหูฉลามนะครับหูฉลามราคามหัศจรรย์น้ำซุปนี่แบบซุปไก่ข้นเลยล่ะครับ600 บาทเหลือเพียง500 บาทเท่านั้นเองใครสนใจอยากลิ้มลองนะครับ 02-311-6155 ส่วนใครที่หลงไหลในเป็ดปักกิ่งยังมีขายอยู่ 5 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่งเหลือ 480 บาทเท่านั้นจากราคาเต็ม 700 บาทโอ้โหถูกแล้วก็อร่อยมีที่เล่งหงสุขุมวิท62เท่านั้นครับวันนี้ครับเวลาหมดเวลาเฮียซงจากภัตตาคารเล่งหงกับก๊วนชวนเที่ยวต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว